เย้ <laughs> ไปจ้า ยายเพิ่นว่าจะไปต้มปลาช่อนให้กินเนาะ บ่ได้เมื่อง่ายดอกมื้อนี้นะเบิ่งบรรยากาศข้างหลังไปก่อนนะจ้า พี่น้องจ้าอู้ยบักกอกน้ำก็มีนะคะ จะเป็นเพิ่นมีหลายอย่างหลายแนวเนาะอยู่สวนเพิ่นพุ่นน่ะค่ะบ่อึดอยากอึดกินเลยจ้าแบบเป็นดอกก็มีนะคะ เป็นดอกก็มียังไม่ได้เป็นลูก นี่ค่ะ กำลังพอดีกินเลยค่ะเต็มต้นเลยจ้า ปลาซิว เคิงคุเลยค่ะปลาช่อน ไหนกุ้งเหรอ อืม
กุ้งธรรมชาติไงมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
บ่อน้ำธรรมชาติเนาะ
อืมหาขึ้นมามันก็ตาย
เพิ่นไปมาสูบน้ำในเนาะมื้อนี้เนาะ
กุ้งฝอย
สูบน้ำนี่นี่ ปลาช่อนก็ได้เยอะเลยนะตัวใหญ่เลยนะ บ่เมื่อง่ายหรอกจ้ากินส้มตำก่อน ตำบักหุ่งเฮิมเนาะมื้อนี้
แซ่บใส่บักกอก
อืม มื้อนี้มากินข้าวนาข้าวไร่ เอา
ว้าย
ว้าย <laughs> มันยังไม่ตาย <laughs> ยาย ยายทำดีๆ อ่า เพิ่นจะต้มปลาปลาช่อนให้ให้กินนะวันนี้นะ บ่ได้เมื่อไงล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะปลาช่อนตัวบักใหญ่นึง โอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก
อืม
ต้มหลายๆตัวนะคะเพราะว่า หลายคนเนาะ จังอิ่ม ก็ต้องขอดเก็ดก่อนเนาะ
ว้าย
ว้า ฉันมียังมีชีวิตอยู่
เด็ดละมันเดีย
หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้า
หาได้เฮ็ดมัน
เอาใส่หม้อเลยจ้า ต้มประมาณสักสิบห้านาที สิบห้ายี่สิบนาทีเนาะ นี่ยอดส้มป่อย เอาไปใส่ต้มปลาช่อนนะคะ อ่า เยอะเลย เป็นปลาเลยจ้า เนี่ยยอดสวยๆ เอาไปใส่ ต้มปลา ระวังหนามนะจ๊ะ มีหนามด้วยนะ หนามนี่เนาะ อืม ไป น่าจะพอแล้วนี่เนาะ เนาะ
พอแล้วจ้ะ
ไปค่ะ ไปเอาไปทำใส่ต้มปลากัน ใส่เลยจ้า ตำส้มตำเลยได้บาทเนี่ยอ่ะอ่ะ อ่ามันส่งเทตาได้น้อยๆน่ะนะ เออ มีคนนั่นบริการเบิ่งนำเด้ สิเด่นเข้าตาเนาะ
ปรุงใส่
ใส่อยู่บัวมันตำ
เอาลงค่ะลง
เครื่องก่อนเลย ใส่ปลาร้าเป็นกระปุกเลยจ้ะ โอ้โห ใส่เป็นตัวๆเลย โอ้ เป็นตาแซ่บ
ย้อนอยู่ที่มือนี่
โอ้โห ปลาร้าเป็นตอนตอน โอ้ my god
โอ้ย
ปลาร้าปกติ โอ้ยผมมีโอกาสได้กินโดนแล้วนะจ้านี่เด้อ อ้าว ใส่เส้นลงไปค่ะ เส้นมะละกอ นัวบัดนี้ นี่บักกอกนะมันแซ่บปานยังแหละเนาะเพิ่มใส่บักกอก เอ้ยดูไอ้ตัวเล็ก สงสัยทำอะไรกัน ไหนซิมมั้งหน่อยค่ะ
จางบ่ จางไหม
อืมจางใส่ปลาร้านิดนึง ใส่ นิดเดียวนะ
บ่มันเพิ่มแล้ว
โอเคพอ
มันหวานแล้ว
ต้มปลาช่อนเดือดกำลังจะได้ที่แล้วจ้ะ ว้าว กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อ่ะ ตักใส่ครกปะเนี่ย เป็นตาแซ่บอีหลี
เอาหัวมันบ่
ตักตอนมันหน่อยค่ะ ตักตอนมันด้วย
เอาหัวไหม
เอาอะไรก็ได้ค่ะ โอ้โห
ที่อันกินข้าวนี่มีเบิด
มาละซ่าต้มปลา
ไปยังไหน
ส้มตำ
มาเด้อมาเด้อ อ๋ออยู่
อ๋อ นี่นะคะ อาหาร แกงขี้เหล็กก็มีด้วยเนาะ ต้มหอยก็มี
เสือเนี่ยไหนพยาค่ะ
มาจ้ามามามากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะบ้านนี้ กินแซ่บๆน้ำกัน
อยากกินน้ำก่อน
มีหลายอย่าง ต้มปลาค่อใหญ่
เออ อ่า ต้มปลาโคใหญ่ ไหนช้อนนี่ใช่ไหม อืม อ่าแซ่บค่ะ ต้นหอนๆเนาะ ต้มปลาขอใหญ่ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าว
เดี๋ยวเบิ่งนอกนะเดี๋ยว
อืมส้มตำก็มี
น้องไปใส่เด้อไปไม่ให้น้องเรียนรถนะ
มีหลายอย่างมีหอยพร้อม
อืมมีหอยด้วย
ผักหนามก็มี
มายายยายยายมายายมากินข้าว อืมแซ่บ
ต้มบักหอยก็มีตัวน่ะ
ต้มหอยก็มี
อืม
ปลาทะเลก็มีปลาทู
อืม บ่ได้กินโดนเลยได้ต้มปลาคอนี่
แกงผักขี้เหล็กก็มี
อืม กินข้าวเรียบร้อยแล้ว อิ่มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ก็จะขออนุญาตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ แม่ไอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วเมื่อก่อน บ๊ายบาย